สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่10เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2567ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะจากพระอาจารย์วัดป่าค่ะพระอาจารย์วัดป่างวดที่ผ่านมาเนี่ยพระอาจารย์เล่าว่างแนวทางให้กับทางรายการนี้เป็นงวดแรกนะคะแล้วก็แนวทางของพระอาจารย์กับเขามาเป็น 03 ตรงๆค่ะงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของพระอาจารย์เรามีแค่2คู่นะคะมี02กับ03เท่านั้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ค่ะแอดก็เลยไปติดตามแนวทางของพระอาจารย์วัดป่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะงวดนี้ก็มี2ตัว2คู่คือเก่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทาง ของพระอาจารย์วัดป่าในคลิปนี้ค่ะ สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ วันนี้มาติดตามรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยนั่งได้ นิมิตได้มามันก็นิมิตมาได้มันก็ได้32
32
32
ค่ะ
กับ62แค่นั้นล่ะ
32กับ62สวัสดีค่ะ
32กับ62
ค่ะ32กับ62จดก่อน32กับ62ที่ได้เพิ่มแต้มบ่คะอาจารย์วันนี้
<laughs> จักแล้ว <laughs> มันไม่ได้เพิ่มดอก มันมาหนังสัตว์ไหมมันไม่ได้เพิ่มดอก
ค่ะ
32กับ62
32กับ62
32กับ 62มันไม่ได้เพิ่ม
ค่ะ เอาไปมีได้นะคะพระอาจารย์
เอาอย่างสั้นนะมันมาหนังสั้นไหม
เห็นชัดเลยเนาะค่ะสองคู่นี่
เห็นสัตว์เลยล่ะ
ค่ะ
เห็นนิมิตไปเห็นสองตัวนี่นะ
ค่ะ
ก็เบิ่งเพ่งกสิณทางเทียนนะ
จ้าพระอาจารย์
มึงกสิณทางเทียนดอก มันขึ้นมา32ดอกหนึ่งขึ้น32ดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งขึ้น
ค่ะ
62มันขึ้นมาหนึ่งสัน
ค่ะ ตัวแดงตัวยั้งบ่คะพระอาจารย์
มันก็ เป็นธรรมเปลวเท่าของธรรมดามันนี่แหละบ่เป็นตัวแดงดอก
ค่ะ
มันก็มาสั่นเลยบ่แดงบ่หยัง
ค่ะ 3262
3262
ว่าจะ3262มื้อนี้เด้อค่ะพระอาจารย์เน้นตัวใดพิเศษคะพระอาจารย์
มันทั้งสองตัวเลยไหมมักไหม
ทั้งสองตัว
ทั้งสองตัวเลย
ค่ะ
32กับ62
ค่ะ
มักทั้งสองตัว
คือเขาสิจับคู่มาเป็นคู่กันแบบนี้บ่คะพระอาจารย์
แม่นจับกันมาเลยจับกัน
เขามาพร้อมกันบ่คะพระอาจารย์
มันขึ้นเทียนตั้งสองดอกเด้
ค่ะ
เทียนตั้งสองดอกตั้งสองดอกแล้วมันก็อีกดอกนึงก็ขึ้น32อีกดอกนึ
อ๋อ
งก็ขึ้น62สินะ ขึ้น 62มันได้ขึ้นมาสั่นเลย
อ๋อ โอ้ มันขึ้นจังซั่นโอ้นึกเขาน้อยเขานึกว่าอันเฮ็ดเป็นน้ำตาเทียนหยดแบบจั่งซี้บ่แม่นเนาะค่ะพระอาจารย์
บ่ได้เฮ็ด
อ๋อบ่ได้เฮ็ด เพ่งเอาเนาะค่ะพระอาจารย์
เพ่งกสิณเอาเพ่งกสิณในเทียนนะ
เพ่งกสิณในเทียน อืมค่ะพระอาจารย์
เพ่งกสิณในเทียน ขันน้ำมนต์มัน เคยเฮ็ดหรือมันบ่อันนี้ไหม
มันบ่คักบ่คะพระอาจารย์
มันเทียนก็บ่เป็นมันบ่เป็นโตให้ไหม
อ๋อค่ะพระอาจารย์ ก็เลยเอาแบบเพ่งนี่
แบบเพ่งกสิณเอา
เนาะค่ะ อืมค่ะเพ่งกสิณ3262เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ งวดนี้พระอาจารย์ว่าบ่ต้องเพิ่มแต้มว่าซั่นว่า ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ มีส่ำนี้ตัวค่ะพระอาจารย์
มัน
มื้อนี้
ได้ส่ำนี่ล่ะทุกเที่ยมันก็ได้ไม่ได้จังซี่ล่ะบ่ได้บ่มีว่าได้สามตัวสามตัวเที่ยนะ
ค่ะพระอาจารย์
เล่นนี่แต่เลขสองตัวเล่นนะ
ค่ะ
เล่นสองตัวแล้ว
ยายต้อยถามไปค่ะมื้อนี้
มื้อนี้ท่านได้ถาม <laughs> พุ่นละ
<laughs> มันมาทันได้ใกล้เนาะค่ะพระอาจารย์
พุ่นละมื้อไกลๆพุ่นเราจะได้ถาม
แล้วก็ฝันคักคือกันเด้ยายต้อยนี่ แล้วก็ฝันได้คือกันมาหาเรา พี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะคะเด้อมื้อนี้3262นะคะ มีโค้งเดียวนะคะพระอาจารย์
มีโค้งเดียว
มีโค้งเดียวนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอดสิไปสรุปให้อีกเทื่อนึงนะคะ บ่มีฝันบ่มีหยังติคะพระอาจารย์
บ่ฝันบ่ยังเลย
เอาอันนี้แล้วเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ จ้าจ้าพระอาจารย์ ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ กราบนมัสการนะคะพระอาจารย์
เจริญพร
สวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์วัดป่านะคะมื้อนี้นะคะพระอาจารย์เราก็ได้มา32กับ62นะคะได้มา2คู่2หางเท่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ32กับ62นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจาก พระอาจารย์วัดป่าค่ะ คืองวดหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์เล่าสิ นั่งแบบนี้นะคะ เทื่อเดียว มือวันพระนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มือวันพระใหญ่นะคะ งวดละเทื่อเท่านั้นนะคะบ่ได้นั่งหลายเทื่อนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่การแนวทางของพระอาจารย์เราก็เข้ามาตลอดนะคะ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมถ้ามักถ้าชอบแนวทางของพระอาจารย์ชุดนี้ค่ะ อย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แต่ว่าพระอาจารย์เราก็มั่นใจชุดนี้แหละพี่น้อง3262นะคะพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขทุกตัวนำมาเป็นเพียงแนวทางนะคะ พี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลมื้อนี้ค่ะ จากพระอาจารย์วัดป่านะคะ เอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอร์กสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไปพอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ